พญานาค มุจลินเมื่อก่อนเนี่ยชื่อโกญจานาคราช นะเมื่อพระองค์ถอนสมาธิ พ้นจุด เมื่อเห็นนาคราช แปลงร่างกายเป็นมนุษย์ นะเป็นมนุษย์น้อยก้มกราบ แล้วก็พระองค์ก็ให้โอวาทธรรม ว่าจิตที่มีธรรมนะเป็นธรรมจิตที่วิเวกมีความสุข จิตที่ละทิฏฐิมานะ โลภโกรธหลงทำให้เป็นสุขในธรรมในจิตใจ พญานาคเมื่อได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็น้อมต่อธรรมกราบ วันทาไหว้ด้วยแบบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง จากนั้นพระองค์ก็เลยทรงตั้งพระนามพญานาคว่า พญามุจลินเพราะว่าอยู่ในดงต้นไม้มุจลินอยู่ใกล้สระน้ำมุจลินนี้อยู่ในน้ำรอบหนองน้ำก็เป็นต้นจิก ต้นจิกบ้านเราเรียกต้นจิกน้ำ แต่ที่นู่นก็เรียกต้นมุจลินก็เลยมีชื่อนามเรียกว่าพญามุจลินมาตั้งแต่วันนั้นเป็นราชาแห่งนาค และเป็นครูนาค แล้วก็เป็นหัวหน้า พญานาคทั้งหลายเพราะเป็นราชาแห่งนาคเพราะนั้น อธิบดีแห่งนาคก็คือ เจ้าเมืองแห่งบาดาล มีบริวารมากมายเพราะฉะนั้นนาคตนนี้เลย ได้ฟังธรรม ตนแรก ที่พระองค์ได้แสดงธรรมให้ฟัง จากนั้นก็ตามเรื่องเล่าบอกกันมาก็เลยมีการสร้างพระนาคปก ขึ้นมาเพื่อเลิกถึง คุณธรรมของพระพุทธเจ้าที่ได้โปรด สัตว์เมืองบาดาลก็คือพญานาคนี่แหละก็เลยมี การสร้างพระนาคปก ขึ้นมา แล้วเราก็เรียกว่าพระประจำวันเสาร์จริงๆแล้วมันไม่มีประจำวันไหนหรอกคนมา ตั้งกันเอง พระองค์ไม่ได้ทำให้มันเกิดวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์อะไรหรอก เพราะพระองค์นั่งพิจารณาธรรมปีติธรรมที่เกิดขึ้นในจิตพระองค์ แต่มันก็เกิดขึ้นมาจากศรัทธาพญามุจลินทีนี้พวกเราทั้งหลายก็ มีผู้คิด ว่าพระประจำวันนั้นวันนี้เกิดขึ้น จริงแล้วมันไม่มีของวันไหนเลยสมมุติกันขึ้นมาเฉยๆสมมุติตั้งกันเอา สมมุติ ตามวันเวลาก็เลยมีพระปางนั้นวันนั้นวันนี้ไปก็คือแสดงว่าวันนั้นพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมอะไร เดินจงกรมใต้ต้นโพปางยืนปางนั่งสมาธิปางนอนสายยะพระองค์บำเพ็ญเพียรวันไหนวันไหนก็เลยมีการตั้งพระประจำวันนั้นขึ้นมานี่เป็นที่มาของพระประจำวันเกิดนะ โยมคงจะได้เข้าใจอนุโมทนาบุญเจ้าค่ะเจริญพร